พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ประกาย คู่มือภาวนาประจำวัน ดิฉันกฤติยาแสนทวี วันนี้ขอเสนอบทเรียน พวกเราจะทำอย่างไรดี บทเรียนจากพระคัมภีร์ กิจการบทที่สี่ ข้อสิบสี่ถึงสิบหก พระธรรมข้อที่สิบหก โดยกล่าวว่าพวกเราจะทำอย่างไรดีกับคนทั้งสองนี้ เพราะว่าที่การอัศจรรย์อันเด่นชัดได้ถูกกระทำโดยคนทั้งสองอย่างแน่นอนนั้น ก็ได้ปรากฏชัดแก่คนทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มแล้ว และพวกเราปฏิเสธการอัศจรรย์นั้นไม่ได้ เปโตรและยอห์นเป็นหนามยอกอกอย่างชัดเจนสำหรับพวกผู้ปกครองที่ไม่เชื่อ คนเหล่านั้นหมดปัญญาที่จะทำอะไรกับชายสองคนนี้ ซึ่งพระเจ้าทรงใช้ให้รักษาชายที่เป็นง่อย พวกเขาไม่สามารถปฏิเสธหลักฐานอันแน่นหนา ซึ่งก็คือชายพิการที่ได้รับการรักษาให้หายแล้ว และกำลังยืนอยู่ต่อหน้าพวกเขา พวกเขาไม่สามารถลดค่าของการอัศจรรย์ที่ถูกแสดงออกมาให้ทุกคนที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มได้เห็น พวกเขาไม่สามารถเสแสร้งและอ้างว่ามันคือการหลอกลวง เมื่อหมดหวัง พวกเขาจึงนำตัวเปโตรและยอห์นออกไป เพื่อที่สมาชิกสภาจะอภิปรายกันได้ว่าจะทำอย่างไรกับสองคนนั้น เมื่อโลกนี้ได้เห็นใครสักคนหันมาหาพระคริสต์และได้รับการเปลี่ยนแปลงโดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ พวกเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธการอัศจรรย์นั้นได้ ไม่ว่าหัวใจที่ไม่เชื่อจะพยายามต่อสู้กับความจริงเพียงใดก็ตาม พวกเขาก็จำต้องยอมรับมัน และคนเหล่านั้นที่ได้เห็นก็อาจมีปฏิกิริยาสองแบบคือ ถ้าไม่ชอบก็ชัง ขอให้คนเหล่านั้นที่รักความจริงหันมาหาพระคริสต์ในที่สุด คนเหล่านั้นที่ชังความจริงก็ไม่เพียงทำให้จิตใจของตนแข็งกระด้างไปเท่านั้น แต่จะวางแผนที่จะหยุดยั้งผู้เชื่อไม่ให้เผยแพร่ข่าวประเสริฐอีกด้วย แต่พวกเขาก็ทำได้แค่นั้น เพราะพระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่กับเรา การช่วยให้รอดในพระคริสต์เป็นการอัศจรรย์ ใครเล่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงเซาโลผู้ข่มเหงคริสเตียนให้กลายเป็นเปาโลผู้ประกาศได้ พระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น และพระองค์สามารถเปลี่ยนแปลงฆาตกร ขี้เหล้า ผีพนัน คนผิดประเวณี คนปฏิเสธพระเจ้าที่ยึดตนเองเป็นศูนย์กลาง และใครก็ตามให้กลายเป็นลูกของพระเจ้าได้ โดยมีชีวิตใหม่ในพระคริสต์ แต่เพื่อรับประสบการณ์แห่งการอัศจรรย์นี้ เราจำเป็นต้องมาหาพระคริสต์ด้วยความถ่อมใจ การสำนึกผิด และการยอมจำนนอย่างสิ้นเชิง ต่อพระองค์ในฐานะพระผู้เป็นเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอด เหตุฉะนั้น ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว บรรดาสิ่งเก่าๆก็ล่วงไป ดูเถิดสิ่งสารพัดกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น พระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ด ท่านทำเช่นนี้แล้วหรือยัง ย้ำเตือน เพราะว่าพวกเราจะกระทำสิ่งใดขัดแย้งกับความจริงไม่ได้ แต่กระทำเพื่อความจริง สองโครินธ์บทที่สิบสามข้อแปด ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า สรรเสริญพระองค์ เพราะมีพระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงเราที่เป็นคนบาปและทำผิดซ้ำๆให้กลับใจใหม่ สำนึกในสิ่งที่ทำและเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อพระองค์ ขอให้เรายอมจำนนต่อพระองค์ ในฐานะพระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา อธิษฐานสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน